สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น อะไรเอ่ยลองทายกันดู <laughs> เฉลยกันเลยนะครับ รุ่นนี้คือ มิวเอ็ก หนึ่งจุดเก้า Active หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ราคารถเดิมๆนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทในสีขาวมุกแบบนี้นะครับ แต่คันนี้นะครับพิเศษก็คือตรงที่ว่าลูกค้าได้ทำสั่งในเรื่องของการแต่งรอบคันนะครับ คันนี้ใช้งบประมาณแต่งทั้งคันนะครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในล้อแม็กอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทครับ กับการแต่งลงใน มิวเอ็ก Active คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ กับการลงเงินแต่งไปในรุ่น มิวเอ็ก Active ประมาณ หนึ่งแสน บาท กับออปชันที่ลูกค้าเลือกและอยากจะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าณปัจจุบัน มิวเอ็ก Active นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ไม่เหลือรถแล้วนะครับ โอเค หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทในรุ่นรถเดิมๆนะครับ กับคันนี้ของแต่งประมาณ หนึ่งแสน บาทไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยครับ อ่า ในส่วนของด้านหน้าครับ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างจากในส่วนของตัวรถเดิมๆนะครับ นั่นคือในส่วนของไฟตัดหมอกครับ มีการติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับ รถเดิมๆจากโรงงานในรุ่น Active ไม่มีมาให้ครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ เสริมความสวยด้วยการทำสีกันชนหน้าครับ เป็นทูโทนแบบตัว Elegant ครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ฝุ่นเกาะนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูงานใกล้ๆ อ่า หรือลูกค้าสามารถเลือกจากแถบขาวเป็นแถบอ่าเป็นสีเทาแบบ อาร์ เอส ก็สามารถทำได้นะ ในส่วนของ อาร์ เอส จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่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  จะเป็นในส่วนของสีเทานะครับ แต่ว่าเดิมๆของตัว Active อ่ะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อน อันนี้เขาเอาไปแต่งนะ ในตามลักษณะที่เขาอยากแต่ง เพราะว่าโชว์รูมเราก็เป็นโชว์รูมที่ มีบริการในเรื่องของการตกแต่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็เป็น one stop service เลยจบได้ด้วยที่เรา ก็คือในส่วนของด้านหน้ามีการทำสีกันชนด้านหน้านะ อย่างที่พูดกันไว้ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี แค่นั้นนะครับ ในส่วนของด้านหน้าแค่นี้เลย มาต่อกันที่ในส่วนของด้านข้างครับ ในส่วนของด้านข้างฝั่งนู้นดีไหม อ่า ในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้าง ดูเผินๆอาจจะเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ เนื่องจากล้อแม็กได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยจากเดิมๆเนี่ยเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว คันนี้ได้เปลี่ยนเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้ล้อแม็กเป็นสีดำเงานะครับ เป็น V-Racing ตัวนี้ใช้ยางเป็นของ Lenso นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เนื่องจากว่า ตัวท็อปหรือตัว อาร์ เอส เนี่ยใช้ขนาดเป็น ยี่สิบ นิ้วเราก็ใส่ ตัวขนาด ยี่สิบ นิ้วเข้าไปรถเลยออกมาทรงลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ รถไม่ได้มีการทำโหลดนะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับเน้นในเรื่องของความสวยของตัวรถอย่างเดียวนะครับด้านข้างก็ลักษณะประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับหรือว่าลูกค้าสามารถเลือกขอบสิบแปดก็ได้ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงมาอีกนะครับแต่ขอบยี่สิบใส่แล้วมันดูสวยอ่ะออปชันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าซึ่งเดิมๆจากโรงงานจะเป็นกระจกสีดำด้านไม่มีไฟเลี้ยวและไม่มีระบบไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็เบิกของตัวท็อปมาใส่เลยนะครับ ก็สามารถใช้ออปชันในส่วนของไฟเลี้ยวได้แล้วก็ ตัวครอบตัวนี้จริงๆเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะครับแล้วก็ wrap หลังคาให้เป็นดำก็ได้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแต่ว่าคันนี้เขาใช้เป็นสาย clean นะครับก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีออปชันในเรื่องของการพับกระจกไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปด้วย นะครับ อ่ะด้านข้างก็ติดในเรื่องของฟิล์ม ฟิล์มเซรามิกนะครับของเราให้เป็นฟิล์มเซรามิกทั้งคันสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าดูจากในคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าภายนอกเนี่ยจะมีความมืดกว่าภายในเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลูกค้าเลือกไว้ นี่ภายในใสๆแบบนี้เลยครับ นี่เห็นไหมสายกิ้งนะครับในส่วนของภายนอกเนี่ยมองไม่เห็นในส่วนของภายในเลย อันนี้คือคุณภาพของฟิล์มฟิล์มเซรามิกแบบแท้จริงนะครับโอเคในส่วนของด้านข้างก็ประมาณนี้ ชมต่อในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับไปแบบเร็วๆ <coughs> อ่ะก่อนที่จะไปในส่วนของ ด้านหลังนะครับขออนุญาต ตรงนี้ก่อนจุดหนึ่งที่ลืมไปนั่นก็คือในส่วนของ แก้มด้านข้างนะครับเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างตรงนี้นะครับในส่วนของ มิว เอ็ก Active แต่ว่าคันนี้ได้ทำการ อุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุดในเรื่องของการ ทำสีให้เหมือนกับตัวท็อปซึ่ง ก็ทำการโป๊และทำสีอุดไปเลยแล้วก็เอาไฟเดิมออกแล้วก็ใช้ในส่วนของออปชั่นไฟของตัวท็อปที่เบิกเข้ามาใส่นะครับก็ลักษณะประมาณนี้เลยเนียนๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำนั่นก็คือในส่วนของเสาอากาศเนาะเสาอากาศ ตรงนี้ ซึ่งปกติ ตัว Active เนี่ยจะมีเสาอากาศอยู่ตรงด้านหน้านะครับ คันนี้ก็ได้ทำการอุดเหมือนกันอุดแล้วก็ทำสีให้เหมือนกับแก้มแหละ ให้มันเสมอกันแบบลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็ทำสีอุดเป็นที่เรียบร้อยเอาออก แล้ว ติดตั้งในส่วนของ ครีบฉลามที่เป็นแบบ แท้ศูนย์นะครับเบิกมาใส่เป็นแท้ศูนย์นะพี่สามารถใช้รับสัญญาณอะไรได้ปกติเลย อันนี้คือครีบฉลามที่เบิกมาทำแล้วก็มีการทำอุดในเรื่องของ เสาอากาศด้านหน้าด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกออปชันหนึ่งก็คือด้านบนเลยนั่นก็คือในส่วนของราวหลังคาคันนี้เลือกใช้เป็นราวหลังคาแบบติดหลอกเพื่อความสวยงามนะครับ ให้เหมือนกับตัวท็อปเพราะว่าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยราวหลังคาไม่มีมาให้ นะครับไม่มีมาให้ลักษณะแบบไหนอันวันนี้เรามีตัวอย่างให้ดู อันนี้คือรถเดิมๆรถเดิมๆเลยที่ไม่มีราวหลังคานะครับอันนี้คือรุ่น Active เดิมๆจะไม่มีลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปก็เหมือนกับตัวท็อปเลย เพราะว่าตัวท็อปมีลักษณะแบบนี้ จริงๆก็มีให้เลือกสีสองสีนะ นั่นก็คือสีดำแบบ อาร์ เอส แบบเนี้ย กับสีเทาที่เป็นในส่วนของตัว Elegant และตัว Ultimate นะครับ ก็ใส่เข้าไปเนี่ยปุ๊บ เหมือนรถตัวท็อปเลย พอทำการอุดอุดแก้มในส่วนของอุดหลังคาอ่าเขาเรียกครีบฉลามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอใส่ราวหลังคาไป ก็ดูสวยงามเลย อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยก็ติดแบบหลอก ก็คือใช้กาว สาม เอ็ม ติดนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเลยความความเหนียวแน่นแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยหายห่วง ผมลองขึ้นไปโยกแหละ โยกได้ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ใจนะพี่ก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ เพราะว่ามันติดกาว สาม เอ็ม เนาะโอเค มาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังครับ ในส่วนของด้านหลังดูผิวเผิน แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่มีจุดหนึ่งนะครับที่คันนี้ได้ทำไป นั่นก็คือ diffuser ด้านหลัง นี่ ซึ่งปกติเป็นสีดำด้านใช่ไหม คันนี้เอาไปทำสีให้เป็นสีดำเงา นี่ ลักษณะแบบนี้เลย ให้เหมือนกับตัว Elegant นะครับ หรือออปชันตัวนี้สามารถเบิกของตัว อาร์ เอส มาใส่ก็ได้นะครับ ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของออปชันภายในกันต่อเลยดีกว่า จะได้สะดวกและรวดเร็ว เพราะว่าเราพูดยืดยาวมาเยอะแล้ว ในส่วนของภายในครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยทำเป็นสีดำแล้วก็ได้สีเขียวแบบตัว อาร์ เอส นี่โลโก้ อาร์ เอส เดินได้ด้วยสีขาวตัดกับสีเขียวนะครับ ให้เหมือนกับตัว อาร์ เอส ทุกอย่างเลย และเบาะก็ใช้เป็นเกรด Nappa นะครับ ผสมกับไมโครไฟเบอร์ หนังไมโครไฟเบอร์ก็คือหนังที่เจาะรูนะครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้ ภายในที่เห็นคร่าวๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบ push start ที่ติดตั้งเพิ่มเติมไป นี่ เดิมๆเป็นกุญแจที่จะต้องไขณจุดนี้นะครับ เราก็ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนจากกุญแจนี่เดิมๆจากโรงงานเป็นกุญแจแบบนี้ นี่ นี่เดิมๆเป็นกุญแจแบบนี้รีโมทธรรมดานะครับ อัปเกรดเปลี่ยนเป็นกุญแจแบบนี้ครับ เหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลย เห็นไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่ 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 อ่ะ เหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลยให้สองดอกนะครับ เป็นระบบ push start ด้วย คุณสามารถเพิ่มออปชันในส่วนของการสตาร์ทด้วยแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้นะครับ ภายในเครื่องเสียงก็เป็นเดิมๆนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยตัวนี้มีหน้าจอพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่แล้วถ้าใครอยากติดเพิ่มอย่างเช่นในเรื่องของระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็สามารถติดได้ หรือเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android เลยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็นี่ที่ห้อยอย่างนี้ก็คือในส่วนของกล้องหน้านะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ติดเนี่ยเพราะว่าฟิล์มยังไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวรอฟิล์มแห้งแล้วก็เราจะแกะสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ ติดไปให้ อันนี้เรามีแถมให้เป็นที่เรียบร้อยในส่วนของกล้องบันทึกหน้านะครับคร่าวๆประมาณนี้อ่ะแล้วเจออีกออปชันหนึ่งครับ ออปชันนี้ก็คือในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าผมพาไปดูดีกว่า เดิมๆจากโรงงานเนี่ย เป็นฝาท้ายแบบเปิดธรรมดา เป็น manual เปิดปุ๊บก็ดึงขึ้นได้เลย แต่ว่าคันนี้ก็ทำเป็นไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าเห็นจากปุ่มที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ผมลองกดให้ดู นี่กดปุ๊บเปิดปั๊บเลยครับ นี่ และที่สำคัญสามารถติดตั้งในส่วนของระบบ kick sensor เข้าไปได้ด้วยนะ ใช่ แต่คันนี้ไม่ได้ติดนะ น่าจะติดในเรื่องของระบบฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ นี่มีปุ่มเปิดปิด หรือใช้รีโมทของตัวรถที่ทำเป็น push start แล้วอ่ะ สามารถกดค้างเพื่อปิดหรือเปิดฝาท้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย หรือกดปุ่มที่อยู่ตรงด้านหน้าเพื่อเปิด ฝาท้ายก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับออปชัน มิวเอ็ก Active กับของแต่ง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทที่ผมคิดคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ราคารถเดิมๆอยู่ที่ หนึ่งล้าน สองแสนหกพัน บาทนะครับ ไม่รวมแต่งผมจัดโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ให้เลยแล้วกัน หนึ่งแสน หกหมื่น เก้าพัน บาทครับ คิดตัวเลขออกมาแล้ว หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถพร้อมแต่งลักษณะแบบนี้เลย นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนในรุ่น มิวเอ็ก Active สีขาวมุกแบบนี้ แต่งแบบนี้สามารถเปลี่ยนลายล้อแม็กได้ สามารถเปลี่ยนสีเบาะหนังได้ หรือไม่เอานะจุดไหนลองมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ผมจัดโปรโมชั่นพร้อมแต่งลักษณะแบบนี้เลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือน เป็นครอบครัวอีซูซุมีส่วนลดอีก สองหมื่น บาทนะครับ เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนมีส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับ ทักมาคุยกัน มีรับส่งรถนอกสถานที่ด้วยนะครับ มีส่งมีบริการส่งมอบนอกสถานที่ด้วยนะครับ ฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร โชว์รูมผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ ชื่อโชว์รูมว่าอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์ครับ ส่วนผมไมเคิลอีซูซุครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆ สวยๆ เป็นแนวทางการแต่งมารีวิว ให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีรถคันใหม่สวยๆ มารีวิวให้ชมแน่นอน บายบาย